Hello Nadun สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้อยู่กับนานาวันนานะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะนานาจะพาทุกคนมาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ปรับกายเสริมจิตชีวิตสมดุลกันที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะคะ บอกเลยว่าเราจะได้ปรับสมดุลร่างกาย เสริมคุณภาพจิตไม่ให้เครียดนะคะ จิตใจเราก็จะสงบแล้วก็ช่วยปรับสมดุลร่างกายด้วยค่ะ เริ่มกันที่นี่เลยนะคะ กลุ่มสมุนไพรบ้านโกทาค่ะ ตามมา เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการนะคะ เดี๋ยวนานาขออนุญาตสวมแมสก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ พี่แอลสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ
<chuckles> ค่ะ
อยากให้พี่แอลแนะนำตัวกับผู้ชมหน่อยค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะเป็นตัวแทนของชุมชนพาเที่ยวในชุมชนของเราว่า Nadun เรามีอะไรดีมั่งนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากอะไรก่อนคะพี่แอล
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีการให้บริการแช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพรเป็น
อ่า
เออ เป็นการปรับสมดุลในร่างกายค่ะเป็นการ
ค่ะ ก็คือเริ่มต้นจากการปรับเลยเนาะ
ใช่
อุ้ยตื่นเต้นแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันได้เลยไหมคะพี่แอล
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ
ไปเลย
ค่ะ เชิญค่ะ ก่อนอื่นนะคะ
เพื่อความปลอดภัยช่วงนี้เนาะนะคะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่ไม่มีแมสเราก็จะมีแมสให้บริการนะคะ
อ๋อ นี่ใส่มาแล้วนะคะ
จ้า ค่ะ
แต่ว่าใครที่ไม่มีก็มีบริการที่นี่เนาะโอเค
จ้าเรามีบริการให้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่แอล
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
อ้าว
หมดเวลาแช่เท้าแล้วค่ะ
เอาครบเวลาแล้วเหรอคะโอ้ยกำลังเพลินเลยค่ะอ่ะ
ค่ะ จากนั้นเราก็จะมีบริการให้น้ำมันมะพร้าวจะให้ความชุ่มชื้น
เพิ่มเพิ่มความชุ่มชื่นอ่า
ให้กับผิวค่ะ ชื้น
อืม
นะคะ อนุญาตค่ะ
โอเค คือหมดขั้นตอนของการแช่เท้า แต่ว่าการนวดยังไม่สิ้นสุดนะคะ เราขออนุญาตนะคะ อ่าวาง พี่เหาคะ จะบอกว่ามันสบายมากๆเลยค่ะ พอเราได้มาแช่เท้าได้มานวดเนี่ย คือจากที่เราตึงๆจากการทำงานอะไรมามันหายหมดเลยค่ะพี่เหาคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ที่ไหนคะพี่นัน
สวนสมุนไพรวิสาหกิจชุมชนบ้านโกทาค่ะ
ค่ะนะคะ และนี่ก็คือพี่นนท์นะคะ เดี๋ยวพี่นนท์จะพาเราไปชมสวนสมุนไพรเนาะ ไปกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นใบชะพู
แล้วเราปลูกกันแบบยังไงคะ ปลูกแบบปลอดสาร
ปลอดสารค่ะปลอดสาร
หรือเปล่า อ่า
เราจะไม่ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ฉีดอะไร
ค่ะ ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่เป็นสวนสมุนไพรนะคะของชุมชนค่ะ ก็จะมี สมุนไพรต่างๆนะคะ มีพืชผักที่เป็นพืชผักพื้นบ้านทั้งนั้นเลย และที่สำคัญนะคะ ปลูกแบบปลอดสารนะคะ ปลอดสารพิษต่างๆ เรามั่นใจได้เลยว่า เวลาทานเข้าไปนะคะ จะปลอดภัยกับสุขภาพแล้วก็ร่างกายของเราแน่นอนเลยค่ะ แล้วที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปใช้ทำอาหารนะคะ ประกอบสำรับที่ให้นักท่องเที่ยวแบบนานาได้ทานนั่นเองค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พระธาตุนาดูนหรือว่าพุทธมณฑลอีสานค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถรางข้างหลังนี้นะคะ แล้วก็ไปชมรอบๆพระธาตุกันค่ะ มาเลย ไปด้วยไปด้วย
พระธาตุนาดูน ศูนย์รวมจิตใจ น้ำดูนใสศักดิ์สิทธิ์ วิจิตรสวนวลัยรุกขเวช เขตปรางค์กู่สันตนทุ่ง
และตอนนี้นะคะด้านหลังของนานาค่ะ ก็คือพระธาตุนาดูนนั่นเองค่ะ เขามีความเชื่อด้วยนะคะว่าถ้าได้มากราบไหว้พระธาตุนาดูนสักครั้งเนี่ยจะสมหวังทั้งในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เรื่องของความรักการได้มาไหว้พระธาตุนาดูนนะคะ ก็จะช่วยเสริมคุณภาพจิตค่ะทำให้จิตใจเรามีความสงบนะคะ แล้วก็มีความร่มเย็นขึ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ อี พี ต่อไปจะมีกิจกรรมอะไรให้เราได้ทำกันบ้าง กับการท่องเที่ยวโดยชุมชนเชิงสุขภาพที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้า ติดตามชมกันให้ได้นะครับ